สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา unbox แกะกล่อง คือจะบอกว่าคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะคะ มีบริษัทแบบจะส่งหูฟังมาให้รีวิวเป็นหูฟัง gaming นะคะ มาดูกันว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงและเสียงจะเป็นยังไงนะคะ เป็นหูฟังแบบเสียบปลั๊กเนาะ อันดับแรกเลยเราก็จะมา unbox แกะกล่องกันก่อนนะคะ คือแบบแพ็คมาแปลกๆนะขอแกะดูข้างในก่อนนะ กล่องมาก็แบบโอเคอยู่นะ แต่น้ำหนักคือเบามาก เรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ กันกระแทกมาชั้นหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ คือส่วนตัวไม่ได้เล่นเกมเลย แต่ก็แบบขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้ดู เดี๋ยวก็จะมาลอง test ให้ดูว่าเสียงมันเป็นยังไง นี่นะคะ H9 Gaming นะคะ ภายรอบกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ H9 Gaming Headset นะคะ ตัวนี้เป็น USB มีไมค์มาให้ด้วย แล้วก็มีแบบพอร์ต 3.5 มีปุ่ม Control แล้วก็มี USB ซึ่งต้องเสียบกับแหล่งจ่ายไฟอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ PC หรือว่าหัวอะแดปเตอร์ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเนาะ ก็จะมาแกะกล่องให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งใครที่สนใจสินค้าเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้คลิปของเราก็สามารถที่จะไปเลือกหากันได้นะคะ มีไมโครโฟนมาให้ด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น color ใหม่ก็คือน่าจะเป็นสีขาว สี white นั่นเอง แกะยังไงอะคะ แกะยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ทาดา หรูมากข้างในนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แต่ว่าของนี้ส่งมาจากประเทศจีนนะ แต่แบบดูดีมากเลยนะ ดูมีมาตรฐานมาก เพราะว่าของที่มีมาตรฐานเราดูจากคู่มือเราก็พอที่จะรู้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบอกวิธีการใช้งานต่างๆ เฮ้ยเก๋อะ ซื้อมาเล่นเกมฟังเพลงได้นะ ข้างในกล่องก็จะเป็นสายนะคะ ซึ่งเป็นสายถักแบบงานพรีเมียมมาก แล้วสายขนาดใหญ่แบบดูดีเลยนะคะ มีที่ครอบมาให้แบบนี้ด้วย ตัวเครื่องสีขาวเนาะ ก็จะเป็นสายสีขาว อุ้ยสวยมากเลยอะทุกคน ดูมาตรฐานมาก ตัวนี้ก็สามารถที่จะหนีบกับแบบปกเสื้อหรือเชิ้ตของเราได้นะคะ นี่ก็จะเป็น USB นะคะ แหล่งเชื่อมต่อไฟเนาะ ให้สามารถที่จะทำงานได้ เห็นไหมว่าจะมีปิดมาให้อย่างดีเลย แก feeling การจับคือแบบดีมาก ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะ พันนิดๆเอง เนี่ยสายถักเหมือน Apple เลย แล้วตัวที่ครอบหูก็แบบ นุ่มมาก ไม่แน่ใจว่าถอดได้ไหม งานดีอยู่นะ แบรนด์เขาน่าจะชื่อว่า FIFINE แบรนด์ FIFINE ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหม เพราะว่าตัวแทนที่เขาติดต่อมา ใช้ภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วชอบการเย็บตรงนี้มากอ่ะ อยากให้ดูใกล้ๆ คือสวยมากเลยนะคะ แบรนด์ FIFINE หรอ แล้วก็จะเป็นหน้ายิ้มตรงนี้ สวยนะ ถ้าเราเชื่อมต่อเข้ากับตัวเนี้ย มันจะช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของการ control แล้วก็พวกไมโครโฟนไหม แต่ว่า ถ้าเราเสียบโดยตรงใส่โทรศัพท์ อันนี้ไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหม ก็จะมีไมค์มาให้ อันนี้ประกอบยังไง อ๋อ ก็จะมีรูอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มาให้นะคะ เสียบลงไปอย่างนี้หรอ จริงหรอ ติดตั้งประมาณนี้เลยหรอ จากที่เช็คราคานะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ดูในตะกร้าอยู่ที่ 1,890 บาทเนาะ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อตามเนาะ คือถ้าเราแบบอยากใช้กับ iPhone เลยอะ มันจะมีตัวแบบนี้ขายนะคะ หรือที่เรียกว่าหางหนูที่เป็นแจ็ค 3.5 เสียบปุ๊บก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะคะ แปลงเป็น Lightning หรือ Type C เราก็มีเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีตัว Type C ด้วยนะ ที่เราจะสามารถเชื่อมกับแจ็ค 3.5 แบบนี้นะคะ ตัวแปลงตัวนี้ขายใน Shopee ราคาแค่แบบ ไม่กี่บาทเองนะ ทุกคนไปหาซื้อได้ ถ้าเราอยากแบบใช้บนแบบ BTS รถไฟฟ้าเก๋ๆ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าช่องเราอ่ะ ไม่ได้เล่นเกม แล้วก็ไม่เคยรีวิวเกมเลย แต่ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์เขามากที่ส่งมาให้เรา เราก็เลยอยากมาแนะนำในฉบับที่แบบว่าคนทั่วไปสามารถที่จะใช้งานได้ดีนะคะ นั่นก็คือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ดีที่สุด แถมยังมีไมโครโฟนมาให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครแบบเป็นสาย stream เกมนะคะ สายแบบสตรีมเมอร์นะคะ ไลฟ์ใน TikTok แล้วก็ stream เกมไปด้วย แนะนำว่าให้ซื้อเลย เพราะว่ามันจะมี ระบบตัวนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้เนาะ ซึ่งมันจะมีทั้งแบบ สั่งจาก Shopee ของประเทศไทย แต่ไม่แน่ใจนะว่าส่งของจากไหนนะคะ แต่ก็ เป็นแหล่งที่เชื่อถือได้ แล้วเราก็จะแปะลิงก์ Official ของบริษัท ของเขาไว้ให้ด้วยนะคะ ใครที่แบบเป็นนัก stream เกมนะคะ ก็สั่งได้เลย จะมีตัวนี้มาให้เป็นสายแปลงนะคะ เชื่อมต่อ กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัวหูฟังของเรานะคะ สามารถที่จะได้ยินเสียงเกมแบบชัดเจนเลย แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยผ่านไมโครโฟนของเขานะคะ ซึ่งไมโครโฟนของเขาสามารถที่จะถอด แล้วก็ใส่ได้ ทุกอย่างคือแบบเก็บงานได้แบบพรีเมียมสวยงามมากเลยนะคะ ให้ดู เมื่อกี้ได้ลองเสียงแล้วนะ คือแบบเสียงดีมาก เราอะอยากได้หูฟังสไตล์นี้มานานมาก แต่ไม่เคยที่จะตัดสินใจซื้อได้สักที เนื่องจากว่าของ Apple ก็มีราคาสูงไป แล้วของธรรมดาก็แบบไม่รู้ว่ามันจะดีจริงไหม ไปดูในห้างก็หลายหลายครั้ง เคยซื้อให้น้องชายไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าใช้งานได้จริงไหม แต่ตัวนี้คือทางแบรนด์ส่งมาให้ลองใช้จะบอกว่าใช้งานได้ดีมากนะคะกับ FIFINE H9 นะคะ เดี๋ยวให้ดูการใช้งานคร่าวๆเนาะ นี่นะคะก็คือ USB เราสามารถที่จะต่อกับ CPU หรือว่าแล็ปท็อปได้นะคะ แล้วก็ control ตรงรีโมทนี้ ฟังเสียงเกมไปด้วยแล้วก็พูดคุยสตรีมมิ่งนะคะไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะคะ stream เกมคือใช้งานสะดวกสบายมาก แล้วก็ product ของเขาค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานเลยนะคะ ใครที่ใช้แบรนด์นี้อยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าช่องเราอ่ะไม่เคยถนัดในเรื่องของการเล่นเกมจริงๆ ก็อาจจะบรรยายไม่เห็นภาพมาก แต่ก็จะมาลองเสียบใช้งานฟังเพลงทั่วไปนะคะว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่นคือแค่สายถักอ่ะคุณก็กินขาดแล้ว ชอบมาก feeling ดีมากนะคะ ดูสิ เดี๋ยวจะลงรีวิวให้หลาย ๆ คลิปเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะมาแกะกล่องพรีวิวให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทั้งทางช็อปหลักๆ แล้วก็ Official ใน Shopee ของเขานะคะ สามารถที่จะซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ของที่มีคุณภาพมาก แล้วสีขาวคือสวยมากๆนะคะ เนี่ยชอบตรงที่เป็นหน้ายิ้มตรงเนี้ย แกงานประกอบดีมากเลยนะ แล้วตรงที่แบบเชื่อมต่อเสียงลงไปก็เป็นสายถัก แล้วหูตรงนี้เมื่อกี้คือได้feeling แบบนุ่มมาก เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้ดูนะคะ ว่ามันจะอยู่ในลักษณะยังไงเนาะ ซึ่งเราเป็นคนที่หัวใหญ่มากเลยนะ แต่มันก็สามารถที่จะใช้งานแล้วก็สามารถที่จะดึงลงมาแบบเนี้ยทำให้รองรับกับขนาดศีรษะของเราที่มีขนาดใหญ่มาก ก็จะได้ดีไซน์ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองเสียบไมค์ให้ดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะตัวไมโครโฟนของเขา ก็สามารถที่จะเป็นสตรีมเมอร์ streaming sound นะคะ แล้วก็stream เกมไปด้วยไลฟ์ไปด้วย TikTok พูดคุย ซึ่งในช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะ แล้วก็ต่อสายตัวนี้เข้ากับอุปกรณ์ของเขานะคะ ที่เป็นตัวแปลงสามารถที่จะนำ USB ไปเสียบกับแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ PC ของเราหรือว่า MacBook ต่างๆ ได้ง่ายได้ละ ถ้าใครอยากใช้งานทั่วไปก็ซื้อหัวแปลงแบบนี้นะคะ หรือสมาร์ทโฟนบางรุ่นหรือ iPad บางรุ่นก็จะมีหูฟัง 3.5 มาให้อยู่แล้ว ตรงนั้นก็คือใช้งานได้ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ สบายมากแล้วเราใส่ปุ๊บอะเราไม่ได้ยินเสียงพัดลมหรือเสียงแอร์เสียงอะไรจากภายนอกเลย ตัวนี้คือแบบกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมากๆนะคะ ยังไงก็ลองไปซื้อใช้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปลองใช้ก่อนนะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปรีวิวเต็มอีกทีเนาะว่าหลังจากการใช้งานจริงอะค่ะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อกี้คือแบบเข้าใจว่ามันยืดหูได้แค่ฝั่งเดียวสรุปคือ มันยืดได้สองฝั่ง แล้วมันรองรับขนาดศีรษะที่ใหญ่มาก เดี๋ยวลองต่อไมค์ลงไปก่อน ตัวนี้ปรับได้นะคะ คือเสียบเข้าไปให้มันสุดนะ มาใส่ให้ดูอีกที ตอนถอดหูฟังออกเมื่อกี้อะคือเสียงปรับอากาศเครื่องปรับอากาศดังมากเนื่องจากว่าตอนที่เราใส่อะมันตัดเสียงรบกวนหมดเลยพอถอดออกปุ๊บเฮ้ยฝนตกเหรอแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ หูมันยังไม่ชินกับเสียงดังภายนอกเนาะเนี่ยสามารถปรับ ยืดแล้วก็หดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือปรับไมค์ได้ตามความสะดวกของเราเลย ถ้าจะซื้อแบบออกไปถ่าย vlog ข้างนอกก็คือน่าจะมีไมค์ที่เก็บเสียงรบกวนได้ดีพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอัดเสียงจากการใช้ไมโครโฟนของเจ้าตัวหูฟัง FIFINE H9 เครื่องนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อไมค์นะคะของ ตัวหูฟังเรียบร้อยนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ตัดเสียงรบกวนภายนอกดีไหม ตอนนี้ก็คือเปิดพัดลมด้วย เทียบกันระหว่างไมค์ ที่เราใช้ถ่ายคลิปก่อนหน้านี้กับเสียงตอนเนี้ยคือเป็นยังไงบ้างคะ อันไหนเก็บเสียงได้ดีกว่ากัน ใครที่จะซื้อไปสตรีมเกมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะทุกคน ถ้าใครได้ฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย